ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างที่จะ
Don't believe Shiro.
นานนะครับเพราะว่า
When it comes to the Garcias,
ผมไป จัด iPhone มานะครับ
I'm the good boy.
วันนี้เราก็จะมาฝึกหัดเล่นใน iPhone ครั้งแรกนะครับผม มาดูกันว่าผมจะรอดหรือร่วงหรือยังไงครับแต่ผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังหรือเปล่าขอลดเสียงเกมหน่อยนะครับ ก็ ผมยังไม่เคยลองเล่นนะอันนี้ผมแบบเล่นแบบ สดๆไปพร้อมกับคนดูเลยครับ แต่ว่า iPhone นี่ลื่นปื๊ดเลยนะครับผมลื่นปื๊ดสกิทการ์ด ไม่เหมือนโทรศัพท์เครื่องเก่าผมแต่เครื่องเก่าผมอันนั้นมันอดีตตัวท็อปนะแต่ทุกวันนี้มันก็เริ่มไม่เล่นไม่ไหวแล้วแหละ นี่ผมจะเล่นให้ดูแค่แมตช์เดียวนะครับ แต่ผมจะมาบอกอะไรให้หลังจากนี้ผมจะ พยายามลงคลิปรัวๆแน่นอนเพราะว่าผมได้ มือถือเครื่องใหม่แล้ว ผมบอกเลยหลังจากนี้ผมลงคลิปรัวทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาดูให้กำลังใจให้อะไรผมกันด้วยนะจ๊ะ ก็เข้ามาดูเยอะๆ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะจ๊ะ ก็มีตัวตามมาอยู่ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ถนัดเลยเท่าไหร่นะครับไม่ถนัดเลยแหละเอาง่ายๆคือไม่ถนัดไม่อะไร เฮ้ยทำไม เข้ามาดูเราเจอใครนะเจอไหมเจอเปล่าเจอไหมโอ้โห เจอว่ะ กำลังใส่กันนั้นนะ แล้ววันนี้ผมแจมไง ผมบอกเลยผมแจม เดี๋ยวคนทักมานะครับ เดี๋ยวคนทักมานะครับขออภัยจริงๆพี่น้อง ไม่ได้เปิดห้ามรบกวนไว้ ร่วง มาดิ โทรศัพท์ใหม่แล้วไงมีคนทักกวนแล้วไงเอาผมไม่ลง โอ้ ชิวอ่ะ เฮ้ย แฟนผมทักมาแฟนผมทักมา ขออภัยครับขออภัย ไม่เป็นไรหรอกเนาะให้อภัยกันบ้าง มันปิดหมดห้ามรบกวนตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง เอ้ยเปิดดิไม่ใช่ปิดไอ้บ้า มาเปิดละ พร้อมเข้าสู่โหมด gaming gamer เกมอะไรก็ว่ากันไป แต่ที่รู้ผมยังเอาเหมือนเดิมนะผมบอกเลย ต่อให้จะแบบ เล่นใน โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ไม่ถนัดไม่อะไรก็โอ้ เอาเหมือนเดิมแล้วไอ้แดนอะ ฉะนั้นแหละไม่อยากจะคุย ในโดนมีคนอีกเปล่า ตอนนี้เราได้มา2อีลิมก็พอได้ครับถือว่าเปิดประเดิมมาได้สวยอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่สวยมากมั้งแต่ก็พอได้อยู่ ไม่ได้อะไรมากมาย คนมันไปใส่กันวะเฮ้ย มันไม่มีเลยมัน วงเหลือตั้งโอ้วงคนมันลดเร็วเว้ย แรงผมน้อยแรงผมน้อยเดี๋ยวผมจะกลับมา ลงแรงละ กลับมาจริงจังกลับมาโฟกัสเกมละ เฮ้ย ไม่ล่วงเหรอ ไม่ล่วงเหรอโอ้ยสุดระยะหามเอ้ย สุดระยะอะไร เออสวนหัวนะเอาเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่โดนผมสวนหัว โดนผมสวนหัวนะโดนผมสวนหัวนะผมบอกเลย โดนนะครับโดนนะครับโดนนะครับอย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะนะจ๊ะอูอีอูอูอีอีอูอูอีอูอูอีอีอูอูอีอีกูให้สองหัวแค่นั้นแหละ ไอ้สวอกูหมดอีก มันยิงอยู่ไหนอยู่วะ อ๋ออยู่ไหนวะไม่เห็นเลย อ๋อ มาดิ มาดิ เอากูลงปะล่ะ เอากูลงปะล่ะขออภัยสำหรับคำหยาบครับแต่ว่ามันสะใจจริงๆ ฉะนั้นแหละ โอ้ยทำไมฝีมือไอ้แดนมันรู้สึกว่ามันจะโหดขึ้นกว่าเก่าวะเนี่ย แล้วยิ่งเล่นใน ไอโฟน ผมว่ามันโหดกว่าเก่าแน่เลยว่ะไอ้แดนเนี่ย ผมจะบอกให้ มันเอาแน่ เทพเกินปกติก็เทพอยู่แล้วอะ
Dominating.
เจอศัตรูหัวคู ขึ้นบ้านแอล มันรู้ตัว มันรู้ตัว
Unstoppable.
แต่มันทำอะไรผมไม่ได้ หมดยัง หมดแล้วมั้งแถวนี้ ทุกคนคิดว่าผมจะถึง10 elim ไหม กับมือถือเครื่องใหม่ ผมว่าก็มีโอกาสอยู่แหละ เพราะผมก็คมยังคมเอาเรื่องเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้ฝีมือ drop หายอะไรมากมายถึงจะยังไม่ค่อยชิน แต่ปรับสภาพอากาศแวดล้อมแป๊บเดียวผมน่าจะชินแหละ ว่าผมเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ไง แต่ไหนๆมันก็โหดหมดโหดทุกเกม โหดทุกวงการ โหดทุกอย่าง พูดแล้วหาว่าโม้ แท้จริงก็โม้แหละมั้ง ไม่โม้ ไม่โม้ ไม่เคยโม้ผมอะ โอ้ แต่คนจะหมดเมืองแล้วว่า จะหมดแมปแล้วว่าผมจะถึง10 elim ปะเนี่ย อย่ายิงกันเยอะหลายว่ะ ถือว่าอ้ายขอ อะไร ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย เฮ้ย แตก แตก โอ้ ยิงไม่โดนหัว ยิงไม่โดนหัวก็ไม่ล่วงให้แน่บอลูกพี่ เฮ้ย มันวิ่งลงไปนั้น มันวิ่งลงไปมีมาสโกะ ได้อยู่ เราได้ยิงกดลงไป เราได้เปรียบเว้ย เราได้ยิงกดลงไปครับ เราได้เปรียบอยู่ แหละ นี่ไง ก็บอกแล้วว่าได้เปรียบอยู่
Rampage.
จะเถียงทำไมล่ะน้องชาย แต่มันไม่มีใครเถียงผมเลยนะ ผมพูดคนเดียวตอนเนี้ย เขาหาว่าผมบ้า แต่ผมไม่ได้บ้า แค่นั้นแหละ ผมไม่ได้อัดคลิปนานแล้วคนดู ถ้าคลิปนี้ผมแบบดูอึนๆมึนๆ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แบบไม่ได้อัดคลิปนานละ มึนๆอยู่ โอ้โห ไม่แตกไอ้เหี้ย
คาถาลมและแสมหาวายุ
Killing spree! Killing spree!
ไอ้เหี้ยกูแตกแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย กดไม่ค่อยติดว่ะ แม่งไม่ถนัดอ่ะ เฮ้ย โอ้ย บ่ถนัดเลย
คาถาลมและแสมหาวายุ ปัง คาถาลม ปัง แสมหาวายุ
คนดูไอ้เหี้ยกูไม่ถนัด ไอ้ เหี้ยเล่นเหมือนเด็กเอ๋อเลยกู มาดิสัตว์ ต่อให้ไม่ถนัด เล่นแบบเออเด๋อๆเดี๋ยวก็ได้แชมป์เอง คนมันโหด 10 อีลิมเฉย เดินมาอย่างนี้ หัวแตก โอ้โห แม่งยิงไม่โดน ไม่แตกอีก แตกไปดิ ได้อยู่ 2-1 หรือเปล่า 2-1 แบบไม่เหลียวแล 2-1 แบบไม่เหลียวแล เหลียวใจ เหลียวไล เหลียวไต เหลียวไม 1-1 ได้อยู่ 1-1 ได้อยู่ เอ้า เอ้า โอ้โห โทรศัพท์เครื่องใหม่ กับที่ 1 บูย่าเปิดได้สวยสดงดงามนะครับ และ 12 อีลิม โอ้โห โหดจัดรัสเซีย โหดเกินไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับ บ๊ายบาย